วันนี้จะมาชวนทำกุ้งทอด กรอบอร่อยมาก มาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มมะขามเปียก ไม่อยากทำน้ำจิ้มคลุกผงเขย่าก็ยังได้ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย มาเริ่มที่การทำแป้งชุบทอด ป้าจะใช้แป้งทอดกรอบตรา UFM ตัวนี้นะคะ ความเลิศของเขาก็คือใช้ชุบทอดอะไรก็ได้ ทำง่ายกรอบนานปรับแต่งรสชาติเองได้ตามชอบ ผสมกับน้ำได้ปริมาณมากขึ้น ชุบทอดได้มากขึ้น ทำขายก็ได้กำไรดีลดต้นทุน เทแป้งทอดกรอบตรา UFM 150 กรัมลงไปในชามผสม เห็นป้าใช้แป้งทอดกรอบน้อยๆแบบนี้เนี่ย บอกเลยว่าหลังจากผสมน้ำแล้วนะ เขาสามารถใช้ชุบทอดกุ้งได้ถึง 1 กิโลหรือประมาณ 40 ตัว เทน้ำเย็นจัด 300 ml ลงไปในแป้ง คนผสมแป้งทอดกรอบ UFM กับน้ำเย็นให้เข้ากัน ทาง UFM เขาไม่ได้มีแค่แป้งทอดกรอบนะ เพราะว่าแป้งสาลีตราว่าว หงขาว บัวแดง และพัดโบก ทั้งหมดนี้ก็เป็นของ UFM เหมือนกัน UFM เขาเป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะคะ ผู้บริโภควางใจมายาวนานกว่า 60 ปี คุณภาพทุกถุงวางใจได้ หลังจากที่ผสมแป้งทอดกรอบตรา UFM กับน้ำเรียบร้อยแล้ว ป้าจะนำแป้งที่ได้เทใส่แก้วที่มีลักษณะแคบและสูงแบบนี้ค่ะ เวลาจับน้องกุ้งจุ่มแป้งมันสะดวกดีนะจ๊ะ ตัวแป้งที่ผสมแล้วสามารถใช้งานได้เลยทันที ไม่จำเป็นที่จะต้องพักแป้งนะ วัตถุดิบตัวถัดมาที่เราจะต้องเตรียมไว้ก็คือแป้งแห้ง แป้งแห้งคืออะไร แป้งแห้งคือแป้งทอดกรอบตรา UFM ที่ไม่ได้ผสมน้ำจ้า กุ้ง 1 กิโลป้าจะใช้แป้งแห้งประมาณ 60 ถึง 100 กรัม วัตถุดิบอีกหนึ่งตัวที่เราจะใช้ชุบกุ้งก่อนทอดก็คือเกล็ดขนมปัง ป้าใช้เกล็ดขนมปังชุบทอดตราดาว เกล็ดขนมปังตัวนี้เขาสีขาวเป็นพิเศษ ทอดแล้วไม่อมน้ำมันด้วยนะ เกล็ดขนมปังตราดาว 200 กรัม เหลือเฟือสำหรับกุ้ง 1 กิโลเลยนะคะ เกล็ดขนมปังที่เหลือสามารถเก็บในที่แห้งไว้ใช้วันหลังได้ ถัดมามาเตรียมน้องกุ้งกัน วันนี้ป้าใช้กุ้งขาว 1 กิโล การเตรียมกุ้งขออนุญาตอธิบายเป็นคำพูดนะคะ เพราะป้าเคยโดน AI แจ้งเตือนว่าคลิปป้ามีภาพโหดร้ายตอนเตรียมเนื้อสัตว์ นำน้องกุ้งไปล้าง เสียบไม้ขนาดความยาว 7 นิ้วลงไป โดยเราจะเสียบตั้งแต่หางถึงหัว เสียบให้สุดหัวเลยนะคะ จากนั้นแกะเปลือกกุ้งออก โดยเราจะเว้นที่บริเวณหางไว้เล็กน้อย ผ่ากลางดึงเส้นดำออก ตัดส่วนที่แหลมๆของหัวกุ้งและหนวดทิ้งไป ก่อนที่จะจับน้องกุ้งชุบทอด ให้นำน้ำมันพืชใส่กระทะ แล้วตั้งไฟให้ร้อนเตรียมไว้เลยนะคะ น้ำมันที่ใช้ทอดวันนี้ป้าใช้น้ำมันปาล์ม เมื่อน้ำมันเริ่มร้อน นำน้องกุ้งคลุกกับแป้งแห้งให้ทั่ว เอาตั้งแต่หัวถึงหางเลยนะจ๊ะ สะบัดเอาแป้งแห้งส่วนเกินออก แล้วก็จุ่มลงไปในแป้งชุบทอดที่เราเตรียมไว้ ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้คนแป้งชุบทอดทุกครั้งก่อนใช้ หลังจากชุบแป้งชุบทอดแล้วนำไปคลุกกับเกล็ดขนมปังให้ทั่ว กุ้งชุบแป้งทอดของเราเนี่ยสามารถกินได้ตั้งแต่หัวยันหางเลยนะคะ ส่วนหัวเนี่ยกรอบกรวบกรวบเลยแหละ ก่อนนำน้องกุ้งลงทอดลองเช็คอุณหภูมิของน้ำมันซะหน่อยว่าร้อนได้ที่หรือยัง วิธีเช็คก็คือนำตะเกียบไม้จุ่มลงไปในน้ำมันนะคะ ถ้ามีฟองอากาศปุดๆๆขึ้นมาจากปลายตะเกียบแบบนี้แปลว่าน้ำมันร้อนแล้ว นำกุ้งลงทอดด้วยไฟกลาง ทอดจนกระทั่งเกล็ดขนมปังด้านนอกเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทองนะจ๊ะ พอได้สีที่ต้องการแล้วก็ตักขึ้นสะบัดให้สะเด็ดน้ำมัน แค่เห็นก็รู้แล้วใช่ไหมว่ากรอบชัวร์ วางพักผึ่งบนตะแกรงรองกระดาษซับมันด้วยก็ดีจ้า จะบอกว่ากินเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะ ความกรอบจากหัวกุ้งและผิวด้านนอก ผสมผสานกับความนุ่มของเนื้อกุ้งด้านใน สุดยอด โอ้โอเดี๋ยวสายแซบจะน้อยใจมาทำน้ำจิ้มกันจ้า เริ่มที่น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน ใส่วัตถุดิบทุกอย่างที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ลงไปนะคะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บ 70 กรัม เกลือ 2 ช้อนชา พริกขี้หนู 30 กรัม กระเทียมไทย 20 กรัม ใบสะระแหน่ ใบโหระพาอย่างละ 5 ใบ ผงชูรส 2 ช้อนชา ผักชีใช้ทั้งต้นใช้ทั้งราก ถ้าต้นเล็กใช้ 2 ต้น ถ้าต้นใหญ่ใช้ 1 ต้น น้ำต้มสุก 30 ml และน้ำมะนาว 120 ml น้ำมะนาวป้าใช้เป็นน้ำมะนาวแช่แข็งนะคะ มันจะควบคุมต้นทุนได้ง่ายกว่า ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน น้ำจิ้มสูตรนี้จะเปรี้ยวเผ็ดนะคะ ใครชอบหวานๆหน่อยสามารถเติมน้ำตาลเพิ่มได้ หลังปั่นเข้ากันดีแล้ว น้ำจิ้มเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวสวย ตัวน้ำจิ้มนี่รับประกันความจี๊ดจ๊าดเลยนะคะเดี๋ยวถัดมามาทำน้ำจิ้มมะขามเปียกกัน น้ำจิ้มมะขามเปียกรสชาติเขาจะให้อารมณ์ประมาณน้ำราดไข่ลูกเขย วัตถุดิบที่ใช้จะมีน้ำตาลปี๊บ 160 กรัม น้ำตาลทราย 30 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา น้ำมะขามเปียก 100 กรัม น้ำมะขามเปียกป้าใช้เป็นน้ำมะขามเปียกสำเร็จรูป น้ำ 125 ml นำขึ้นตั้งไฟ คนคนบี้บี้จนกระทั่งน้ำตาลปี๊บละลายหมดและส่วนผสมเดือด น้ำจิ้มสูตรนี้ป้าไม่ได้ใส่แป้งนะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากให้ตัวน้ำจิ้มข้นขึ้นให้ใช้วิธีการเคี่ยวไปเรื่อยๆนะ จนกระทั่งน้ำจิ้มข้นหนืดตามต้องการ ป้าเคี่ยวจนกระทั่งหนืดประมาณนี้ เมื่อได้ความหนืดที่ต้องการแล้วปิดเตาได้เลย เติมพริกป่นตามความเผ็ดที่ต้องการ ถ้าจะทำให้เด็กๆกินไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะคะ รสชาติน้ำจิ้มเนี่ยถูกใจเด็กๆมากเลย ใส่ผักชีเพื่อเพิ่มสีสันและความหอม และนี่คือหน้าตาของน้ำจิ้มที่ได้ ตอนนี้เขายังร้อนอยู่นะคะ จะดูเหลวๆนิดนึง รอสักพักพอเขาหายร้อนเขาจะเหนียวขึ้นนะจ๊ะ อะไรนะ ขี้เกียจทำน้ำจิ้ม อ่ะ จัดผงเขย่าไปเลยจ้า อยากแซบอยากซีสก็อาจจะเลือกเป็นผงสไปซี่ ผงรสลาบ ผงวิงแซบ อยากนัวๆเค็มๆก็อาจจะใช้เป็นผงรสชีส ป้าใช้ผงเขย่า 1 ช้อนชาพูนต่อกุ้ง 2 ตัวนะจ๊ะ ดูผลงานการเขย่าสิน่ากินอยู่นะ ว่าไม่ได้ มาต่อที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบกุ้งทอดอร่อยๆ 1 สูตร 278 บาท 75 สตางค์ 1 สูตรตีซะว่าทำได้ 40 ตัว ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบกุ้งทอด 1 ตัวจะอยู่ที่ 6 บาท 97 สตางค์ ถ้าใครอยากลดต้นทุนนะคะ สามารถเลือกกุ้งไซส์เล็กกว่าที่ป้าใช้ได้นะ ต้นทุนวัตถุดิบน้ำจิ้มซีฟู้ด 1 สูตร 44 บาท 42 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบน้ำจิ้มมะขามเปียก 1 สูตร 29 บาท 46 สตางค์ จะขายไม้ละกี่บาทดีตัวละกี่บาทดี ป้าอยากจะแนะนำว่า ให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยใช้กุ้งไซส์ที่แตกต่างกันแน่นอน รวมถึงการตักน้ำจิ้ม การตักผงเขย่าให้ไม่เท่ากัน ดังนั้นให้ลองทำดูแล้วคิดต้นทุนออกมานะคะ ว่ากุ้ง 1 ตัวหลังจากทอดแล้วต้นทุนอยู่ที่ตัวละกี่บาท ใส่น้ำจิ้มมากน้อยขนาดไหน คิดต้นทุนให้ถี่ถ้วน บวกกำไรที่พอใจ แล้วก็ตั้งราคาขายเองได้เลยจ้า สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า